สวัสดีครับ ขี้คุยเอง เรียกว่าทำวงการหนังไทยกลับมาคึกคักอีกครั้งเลยนะครับ สำหรับภาพยนตร์สัปเหร่อที่รายได้หนังเข้าฉาย 25 วัน มุ่งทะยานสู่ 700 ล้านบาททั่วประเทศเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ซึ่งวันที่ 5 ตุลาคมเป็นวันแรกที่สัปเหร่อเข้าฉายในโรงภาพยนตร์ โดยสามารถทำรายได้แตะ 100 ล้านบาท ในเวลาเพียง 6 วัน ก่อนที่จะทำสถิติทะลุ 500 ล้านบาท และเป็นหนังไทยที่ทำรายได้สูงสุดในรอบ 8 ปี ซึ่งในเวลานี้รายได้ของภาพยนตร์สัปเหร่อก็ยังเดินหน้าต่อไปครับ แต่ที่แน่ ๆ แล้วสัปเหร่อได้ประกาศศักดาให้กับผู้กำกับ นักแสดง รวมถึงไทบ้านเดอะซีรีส์ให้เป็นที่รู้จักทั่วประเทศครับ ทุกคนครับ และวันนี้ขี้คุยจะพาไปดู 10 อันดับหนังไทยที่ทำรายได้สูงสุดตลอดกาล เป็นการเรียงลำดับจากรายได้เฉพาะในเขตกรุงเทพมหานคร ปริมณฑล และจังหวัดเชียงใหม่ ที่มีเพียงหนังบางเรื่องเท่านั้นนะครับ ที่มีการเปิดเผยรายได้ประมาณการจากการฉายทั่วประเทศครับ อันดับ 10 ภาพยนตร์นาคี 2 รายได้ 161.19 ล้านบาท รายได้ประมาณการทั่วประเทศ 417.55 ล้านบาท ค่ายผู้สร้างดูเอนเตอร์เทนเมนต์และ M Picture ผู้กำกับพงษ์พัฒน์ วชิระบรรจง อันดับ 9 ภาพยนตร์บุพเพสันนิวาส 2 สร้างรายได้ทั้งหมด 170.19 ล้านบาท รายได้ประมาณการทั่วประเทศ 393 ล้านบาท ค่ายผู้สร้าง GDH Broadcast Thai Television ผู้กำกับอดิศร ตรีสิริเกษม อันดับ 8 ภาพยนตร์ต้มยำกุ้ง รายได้ 183.35 ล้านบาท ค่ายผู้สร้างสหมงคลฟิล์ม และบารมยู ผู้กำกับปรัชญาปิ่นแก้ว อันดับ 7 ตำนานสมเด็จพระนเรศวรมหาราชภาค 3 ยุทธนาวี รายได้ 202.9 ล้านบาท ค่ายผู้สร้างสหมงคลฟิล์ม พร้อมมิตรโปรดักชั่น ผู้กำกับหม่อมเจ้าชาตรีเฉลิมยุคล อันดับ 6 ตำนานสมเด็จพระนเรศวรมหาราชภาค 5 ยุทธหัตถี รายได้ 206.86 ล้านบาท ค่ายผู้สร้างสหมงคลฟิล์ม พร้อมมิตรโปรดักชั่น ผู้กำกับหม่อมเจ้าชาตรีเฉลิมยุคล อันดับ 5 ตำนานสมเด็จพระนเรศวรมหาราชภาค 2 ประกาศอิสรภาพ รายได้ 216.87 ล้านบาท ค่ายผู้สร้างสหมงคลฟิล์ม พร้อมมิตรโปรดักชั่น ผู้กำกับหม่อมเจ้าชาตรีเฉลิมยุคล อันดับ 4 ตำนานสมเด็จพระนเรศวรมหาราชภาค 1 องค์ประกันหงสา รายได้ 236.7 ล้านบาท ค่ายผู้สร้างสหมงคลฟิล์ม พร้อมมิตรโปรดักชั่น ผู้กำกับหม่อมเจ้าชาตรีเฉลิมยุคล อันดับ 3 ภาพยนตร์สุริโยไท รายได้ 324 ล้านบาท รายได้ประมาณการทั่วประเทศ 550 ล้านบาท ค่ายผู้สร้างสหมงคลฟิล์ม พร้อมมิตรโปรดักชั่น ผู้กำกับหม่อมเจ้าชาตรีเฉลิมยุคล อันดับ 2 I Fine Thank You Love You รายได้ 330.55 ล้านบาท ค่ายผู้สร้าง GTH จอกว้างฟิล์ม ผู้กำกับเมธธราธร และแน่นอนครับ อันดับ 1 ยังคงเป็นภาพยนตร์พี่มากพระโขนง ที่ครองสถิติรายได้ 559.59 ล้านบาท และรายได้ประมาณการทั่วประเทศ 1,000 ล้านบาท ค่ายผู้สร้าง GTH และจอกว้างฟิล์ม ผู้กำกับบรรจง ปรีสันธนกุล